ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ดนัยชักสีหน้าไม่พอใจ เมื่อเห็นพุทธาเดินเคียงคู่อยู่กับชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง อย่างหน้าบ้านของหล่อนเอง เขากระวัดสายตาขุ่น จ้องไปยังภาคีนัย ซึ่งชายหนุ่มก็ยิ้มรับสายตาเคืองขุ่นคู่นั้นด้วยดี สวัสดีครับ คุณดนัย อ้าว รู้จักกันแล้วเหรอ แม่นึกว่าจะไม่เคยเห็นกันเสียอีก มารดาของพุทธาทำหน้างงๆ พุทธาเพียงแต่ยิ้มให้กับดวงตาขุ่นเข้มของดนัย และรอยยิ้มเป็นมิตรของนายทหารหนุ่ม แม่คะ คุณภาคินัยคะ แม่ของฉันเองค่ะ ชายหนุ่มยกมือไหว้ และเขาก็ได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าบ้าน ดนัยกลับไปนั่งที่เก่า แต่ตายังจ้องมองดูพุทธราดั่งจะตัดพ้อ และมองไปทางภาคินัยอย่างรวนๆชอบกล มานานแล้วหรือคะ คุณดนัย พักใหญ่ๆครับ ถ้าผมไม่มาเยี่ยมคุณนะ ผมก็คงไม่ทราบหรอกว่าคุณกลับมาบ้าน และสอนเด็กเหมือนเดิมแล้ว น่าน้อยใจเหลือเกิน ที่ผมกลับรู้เป็นคนสุดท้ายแบบนี้ ดนัยตัดพ้อหล่อน แต่พุทธราก็เห็นเป็นเรื่องตลกไปเสีย หล่อนหัวเราะเบาๆ ฉันไม่อยากรบกวนใครหรอกค่ะ แม้แต่ผมงั้นเหรอ เออ แล้วนี่วจีไม่มาด้วยหรือคะ จีติดธุระเลยไม่ได้มาด้วย ปกติผมก็มาเยี่ยมคุณนาทุกวันอยู่แล้ว ใช่จ้ะ พ่อดนัยมาเยี่ยมแม่ที่บ้านบ่อยๆ ภาคินัยรับฟังอยู่เงียบๆ แม้จะรู้สึกว่ามารดาของพุทธราออกจะชอบในตัวดนัยอยู่มากก็ตาม คุณภาคินัยพบกับพุทธาได้ไงกันครับ ดนัยหันไปไล่เบี้ยเอากับชายหนุ่มบ้าง อ๋อ ผมกำลังช่วยทหารเขาพัฒนาโรงเรียนที่ครูพุทธาสอนอยู่ครับ จึงได้พบกับเธอ ผมดีใจที่ครูพุทธาได้กลับมาสอนที่เดิมอีกครั้ง พุทธาผูกพันกับที่นี่มากใช่ไหมครับ ดนัยพยายามจะแปลความหมายในการกลับมาของพุทธาอย่างมีนัย ซึ่งพุทธาก็ไม่ได้ติดใจอะไร ใช่ค่ะ ก็จริงอย่างที่คุณดนัยว่า ฉันเป็นคนรักบ้านเกิดของฉันมาก และรักอาชีพที่เลือก จนไม่อยากจะเลือกงานอย่างอื่นได้เลย ฉันชอบเด็กๆค่ะ ดนัยหน้าเจือนกับความหมายที่หญิงสาวเฉลยออกมาเหล่านั้น ผมคงต้องขอตัวกลับก่อน ค่ำๆผมจะมารับคุณไปทานข้าวด้วยกัน วจีอาจจะมาด้วยคน วันนี้ฉันต้องขอตัวนะคะ รู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางมาทั้งวัน ขออยู่บ้านทานข้าวกับแม่ดีกว่า มีเรื่องมากมายที่จะเล่าให้แม่ฟังค่ะ พุทธาปฏิเสธคำเชิญของดนัย ชายหนุ่มจึงต้องล่าถอยกลับไปด้วยความน้อยใจ โดยที่ภาคินัยยังนั่งอยู่เช่นเดิม ดนัยล่าถอยกลับไปแล้ว ด้วยอาการหัวเสียหงุดหงิดอย่างยิ่ง เขาดีใจที่ทราบว่าพุทธากลับมาเป็นครูเหมือนเดิมแล้ว แต่ก็น้อยใจที่เห็นหล่อนควงคู่อยู่กับชายอื่นที่ไม่ใช่เขา ชายหนุ่มแสดงความหงุดหงิดให้น้องสาวเห็น แล้ววจีก็จับกระแสความรู้สึกนั้นได้ด้วยดี พี่ดนัยเป็นอะไรไปคะ รู้สึกว่าวันนี้พี่จะอารมณ์ไม่ดีเลย ใช่ เธอรู้ไหมจี ว่าเพื่อนรักของเธอน่ะ กลับมาจากกรุงเทพแล้วเมื่อเช้านี้ แล้วเธอก็ไปสอนเด็กเหมือนเดิม แต่กลับมาพร้อมกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง จริงหรือคะพี่ดนัย วจีตาโต เมื่อฟังพี่ชายกระแทกเสียงเล่าคร่าวๆ พุทธากลับมาแล้ว ทำไมไม่ส่งข่าวให้เราทราบบ้างล่ะคะ ก็นั่นสิ ที่กับคนอื่นเธอไม่ปิดบัง ใครคะคนอื่น ก็ทหารที่ชื่อภาคินัยนั่นน่ะสิ ตาย นี่เขาพบกันได้ยังไงกันคะ วจีตื่นเต้นทันที เมื่อได้ทราบว่าภาคินัยเอง ก็ยังวนเวียนอยู่ในเมืองนี้เช่นกัน พี่ไม่รู้หรอก แต่เห็นเขาไปบ้านพุทธาพร้อมกับพุทธาเอง ท่าทางสนิทกันมาก ดนัยรู้สึกอิจฉาอาการสนิทสนมกันอย่างดียิ่ง ของพุทธากับผู้ชายคนนั้น เขาเสียเองที่รู้จักกับหล่อนมาตั้งนานแล้ว แต่หล่อนกลับไม่มีท่าทางอะไรกับเขาเลย ซึ่งดูว่าจะเป็นการคบหากันแบบเพื่อนเสียมากกว่า พี่ชักจะสังหรณ์ใจแล้วสิ สังหรณ์ใจอะไรคะ พี่ดนัย วจีถามอย่างสนใจขึ้น ชายหนุ่มทำตาดุวาวโรดกำมือแน่น ก็สงสัยว่าพุทธาจะนึกชอบเจ้านั่นเข้าให้แล้วละสิ ไว้ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คนเป็นน้องสาวรีบปฏิเสธแทนเพื่อนทันที ทำไมเธอจึงคิดว่าเป็นไปไม่ได้ล่ะ ก็เขาสองคนเพิ่งจะรู้จักกันนะสิคะ อีกอย่างพุทธาเขาก็เป็นคนมีน้ำใจให้กับคนทั่วๆไป กับใครก็เห็นพุทธาเขาดีด้วยหมดทุกคน แต่พี่เป็นผู้ชายด้วยกัน มองออกนะ ว่าเจ้าหมอนั่นมองพุทธาอย่างผู้ชายมองผู้หญิง วจีนิ่งฟังแล้วครุ่นคิดหนัก จะจริงหรือที่พุทธาจะชอบภาคินัย ทั้งที่เพิ่งจะรู้จักกันไม่เท่าไหร่ พี่คิดว่าคงจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วสิ ก่อนที่พุทธาจะกลายเป็นของคนอื่น พี่ดนัย หล่อนคลางเรียกพี่ชายที่กำลังทุกข์ร้อนกับเรื่องนี้อย่างมาก พี่จะสู่ขอพุทธรา เธอต้องช่วยพี่อีกแรงหนึ่งนะ จะให้จีช่วยยังไงคะ ก็ช่วยสนับสนุนพี่ ให้พุทธามองเห็นความดี และความรักของพี่นะสิ หญิงสาวได้แต่เม้มริมฝีปาก ครุ่นคิดหนัก หล่อนหรือจะกล่อมเพื่อนคนนี้ได้ เพราะพุทธาเป็นตัวของตัวเอง ยากที่จะฟังคำชวนเชื่อของใคร นอกเสียจากหล่อนจะโอนอ่อนตามไปเสียเอง วจีอยากจะรู้ใจของเพื่อนสาวนัก ว่ากำลังนึกถึงเรื่องของความรักอยู่หรือเปล่า และในเวลานี้ พุทธรามีใครอยู่ในห้องหัวใจหรือเปล่า ขณะที่คนซึ่งตกเป็นปัญหาให้สองพี่น้องถกเถียงกันอยู่นั้น หล่อนกำลังนั่งรับประทานอาหารค่ำอยู่ที่บ้าน ร่วมกับมารดา และมีแขกหน้าใหม่มาร่วมวงด้วยอีกคน คือภาคินัยนั่นเอง หญิงสาวทำอาหารด้วยตนเอง เป็นอาหารแบบง่ายๆ แต่ชายหนุ่มต้องยอมรับว่าอร่อยมาก วันหลังผมคงต้องมารบกวนอาหารที่บ้านคุณน้าบ่อยๆแล้วล่ะครับ อ๋อ เชิญเลยจ้ะ ที่นี่ยินดีต้อนรับ ส่วนมากก็เป็นแค่อาหารพื้นๆแบบนี้ทั้งนั้นแหละจ้ะ นั่นแหละครับ อร่อยมาก เขากล่าวชม และเมื่อทานกันอิ่มแล้ว ชายหนุ่มก็ช่วยหญิงสาวเก็บสำรับเข้าครัว และจัดการล้างถ้วยชาม เก็บเข้าตู้เสียเอง แม้หญิงสาวจะห้ามปรามก็ตาม ขอให้ผมได้ช่วยครูบ้างเถอะครับ ได้ทานอาหารอร่อยไปมื้อหนึ่ง ก็ควรจะช่วยครูบ้าง นั่นเอง หล่อนจึงล่าถอยออกมานั่งคุยกับมารดาอยู่ข้างนอก จนเขาเรียบร้อยแล้ว ภาคินัยก็ตามออกมา นั่งรับลมเย็นยามค่ำบ้างอีกคน เขาคุยถึงเรื่องต่างๆจนกระทั่งมืด จึงลากลับไป ลูกรู้จักผู้ชายคนนี้นานแล้วเหรือลูก มารดาหล่อนจึงได้ถามลูกสาว เมื่อได้นั่งกันตามลำพังแล้ว พุทธราเล่าเรื่องราวที่ทำให้หล่อนกับเขาได้รู้จักกัน ให้มารดาฟังโดยตลอด ลูกจะรักใครชอบใคร แม่ไม่ห้ามหรอก แต่อยากให้ลูกมองดีๆเสียก่อน ผู้ชายเดี๋ยวนี้หาดีเต็มร้อยได้ยาก ส่วนมากมักจะดีแตกเมื่อแต่งงานกันไปแล้ว แม่คะ พุทธเป็นครูนะคะ ย่อมต้องศึกษาเรื่องสำคัญแบบนี้จนแน่ใจ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ว่าพุทธจะด่วนใจร้อนจนต้องผิดหวังภายหลัง หญิงสาวก็บอกตัวเองไม่ถูกเช่นกัน ว่าทำไมหล่อนจึงได้ให้ความสนิทสนม กับผู้ชายคนนั้นได้อย่างรวดเร็วนัก และจิตใจหล่อนก็อบอุ่นเสมอ เมื่อยามได้ใกล้ชิดเขา ผิดกับที่ได้อยู่ใกล้กับดนัย หล่อนเฉยเมยและรู้สึกอึดอัดใจในบางคราเสียด้วยซ้ำไป หล่อนรู้เพียงว่า หล่อนอ่านใจภาคินัยออก และเขาก็อ่านใจหล่อนออกเช่นกัน ถึงแม้จะไม่มีคำพูดใดๆออกมา ทว่าคนทั้งสองก็รู้ใจแก่กันดี ดนัยมาหาหล่อนแล้ว เอ่ยชวนหล่อนแต่งงานด้วย ซึ่งหญิงสาวก็ได้แต่เงียบ พุทธครับ ได้โปรดอย่าใช้ความเงียบทำร้ายผมแบบนี้เลย มันทรมานใจผมมาก คุณรู้หรือเปล่า เขาหงุดหงิดที่หล่อนเอาแต่เฉยเมย แม้เขาจะเอ่ยคำนั้นทุกๆคราที่ได้พบหน้ากัน ก็ฉันไม่ทราบว่าจะพูดเรื่องอะไรนี่คะ หญิงสาวรู้สึกลำบากใจกับการรบเร้าของเขา ดูเหมือนดนัยจะมองไม่เห็นความรู้สึกเหล่านั้นของหล่อนเลย เขากลับน้อยใจที่หล่อนทำเฉยเมยใส่ คุณก็รู้ดีนี่นา ว่าผมมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ เออ ฉัน เขาจ้องหน้าหล่อน แต่พุทธราเมินมองไปเสียทางอื่น ผมรักคุณนะ พุทธรา คุณดนัยคะ ผมหวังว่าเราจะไปกันได้ แต่ฉัน หล่อนพูดไม่ออก เมื่อพบประกายตามุ่งหวังของเขา แต่หล่อนจะปล่อยให้เขาฝากความหวังไว้ บนความเป็นไปไม่ได้เช่นนี้ มันย่อมไม่ดีแน่ ดังนั้นหล่อนจึงตัดสินใจว่า ถึงเวลาแล้วที่หล่อนจะต้องพูดให้เขาเข้าใจ แต่งงานกับผมนะครับ พุทธา ดนัยกุมมือหล่อนไว้ทั้งสองมือ คุณดนัยคะ ฉันจำเป็นต้องบอกคุณว่า มันเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่ได้รักคุณแบบคนรักกันเลยค่ะ อะไรนะ พุทธา เขาถึงกับผงะ ใบหน้าเผือดสีสลับกับเข้ม เมื่อได้ยินหล่อนพูดออกมาแบบนั้น พุทธรายิ้ม แม้จะเป็นยิ้มที่แปลงปลาเหลือเกิน ฉันรู้ค่ะ ว่ามันอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดแสนสาหัส แต่ก็ยังดีกว่าจะปล่อยคุณไว้กับความฝัน ซึ่งไร้ความจริงแบบนี้ เรื่องของหัวใจ เราบังคับกันไม่ได้หรอกค่ะ คุณดนัย ทำไมครับ ทำไม ผมไม่ดีตรงไหนหรอ คุณจึงไม่อาจรักผมได้ เขาเสียงสั่นด้วยความรันทดใจยิ่ง และสลดหดหูอย่างสุดซึ้ง หล่อนถอนใจยาว มองเขาอย่างเห็นใจที่สุดเช่นกัน เปล่า เปล่าเลยค่ะ คุณเป็นคนดี ดีอย่างที่ฉันประทับใจคุณ ไม่มีวันลืมน้ำใจอันดีของคุณลง ไม่ ไม่จริง คุณดนัยคะ บางทีความรักก็เป็นสิ่งที่เข้าใจยาก เราเลือกสรรมันไม่ได้ ทั้งที่มีคนดีๆมาให้เราเลือกก็ตาม ผมไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจจริงๆ ดนัยยังทำใจยอมรับไม่ได้ เขามึนเหลือเกินกับคำปฏิเสธ แบบไม่มีเยื่อใยของหล่อน สักวันคุณก็จะเข้าใจฉันเองค่ะ พุทธา บอกผมสักคำเถอะ คุณไม่ได้รักผม แล้วคุณรักใคร ฉัน หญิงสาวหน้าร้อนเผาและระเรื่อ เมื่อนึกถึงใครบางคนขึ้นมาอย่างสุดซึ้ง บอกผมได้ไหมครับ ฉันยังไม่แน่ใจค่ะ ผมพอจะทราบ นายทหารคนที่ชื่อภาคินัยใช่ไหม คุณดนัย